มาตีมาตี้ขี้หอดุ๊กพ่อจันขี้หอดลูกแล้วป่าลุงน้องเชอบอกว่ามาตีมาตี้ว่ะมาตีเออมากมากแต่ลาบไปหันเป็นตัวหันพอเปินฮะพุพ่อจันขี้รอใช่ไหมไม่ได้ดิไม่เหรอมันเ็นหน้าพ่อจัน พ่อแม่ได้เลยล่ะพ่อจันเอาผูไขผยใจ่ลยล่ะน,น้องเชื่อขิ้นอดแล้วน้องเชื่อก็เลยเข้าหาพ่อจันนี่นะเออน้องเชื่อหายเห็นบปล่เาเห็นเลยสบายดีพ่อจันพ,จจพ่อเจ็บเชื้อพ่อบด้ยินค่ะ คือเกิบให้นดินง,งามๆเลยกวาดทวงแต่รับสายก็บอกด้วยสบายดีเด้กปารุงเด้อเรื่องของเรื่องนะคือเพื่อนนัน้นเห็นเอื้อมมี่ได้เกือบงามเอื้อมมี่มาแต่กรุงเทพ oh แล้ววันนี้นะเอื้อมมี่ได้ชุดนักเรียนใหม่เ oh พื่อนนี่นะ ได้แต่สุดบ่ได้เกิร์บเฮ้ยมีนะเอาเกิรบมาอวดเพิ่นเอาเกิร์าเกีนออเพิ่นก็ได้ยังได้เกิรบนาเขียนมึงไงกัวบอกอาจารย์แม่เฉยดิแน่เดี๋ยวพ่อชื่อมให้เด้อบันมือเมื่อเด้อโอเคเชื่อหรอกหันมาดูหันมาใส่แล้วเบิ่งแน่นะบอกหนาหนาเราได้บ้านนี่หากระถอ r ที่นี่ ในบ่ดอกในบ่ในบ่บบใส่เป็นบ่อ,อ,อืมเนาะชุดนังเกลือ่ยมีเอามาแต่ฝั่งไทยเพื่อนแดดพี่น้องเอ้ยเพื่อนกระใสใส่แล้วก็เอ้ยมีเนี่ยมีเกิบมีรองเท้าน้ำมีไฟน้ำเพื่อนมีจต่ไงแล้วบ้านี้ให้พอ่อจันน์มาช่วยหาพอ่อจันน์ปลุกใส่เองเด้อ

มาเห็ยดยืไมลงให้นะมาลุงวันกใส่เอง่ใส่เองเนาะกินหกินมาในงาแล้วนี่พอให้นยนยื่ใช่ไมกินยัยดกินตามแม่น้ำตามแม่นโอ้จแซ่บแซ่แซ่ยู ภาเ็ย yup. ังอยู you know, uh, ่วันเที่ยงแล้วตอนนี้วัเที่ยมาเมานั่งชื่อเล้อกินอยู่ืนกํลังิกระบอกหดจเลยพนาื้อของมอเ่นงามบ่บัน่ใส่้พอเงดุสียดุจบเลยเอาเก่งมาจ้ะ ถิดจิ๋วกระโปงกระโปงใครมาฝากใครมาฝากบอกแล้วไงใครมาฝากบอกแล้วเอ้ยนี่เอ้ยนี่แเมีดบงพับยจริง่านกันอ้าวงบ้าไปเลยนี่งามึงใหแล้วบ่ง อรแน่ไอ so, ้ไก่เกื้เพิ่นสิสรงเตอะเอาเอาแบบใดม่นี่นันน่ะนอนหน่ยบอกแล้วนน่นี่น่ะเอาตั้โตเดมีไฟ่ะมไปเียนาแม่แล้วนี่เนาะเออแม่ก็สิาด้บดนี้เนาะพี่น้องเ้เียนแล้วุดนักเรียนมาจไดนี่เฮียนเชนี่ปิดแล้วมื้อนี้ปิด้านแล้ว คนตุ๊กตัวทางไหนบริตกลงมีแต่เศร้าคูณอยู่พี่กระห้อนห้องฮะเป็นอะไรสารอันน้องหน้าเพิ่นพาต็มเมื่อไดตั้งมื่อื่นเมื่อแรกฉันได้พาน้องเพิ่นเข้าไปมอบไปแพทยไทยมอเมื่อื่นว่ามอบตัวแพทยมอบตัวคนแล้วนอนมือขอบคุณค่้าก่อน มนุ่งมือไปสิหันหน้นามาพี่หันหน้าพี่มาคุยกับป้าดุงพี่หันมาอืมโอ้โหเสียผายังโกงยังบริเก็บยังนั่นอยู่พ่อจย์ทามันจารย์กินข้าวแล้วบอสชิ้นขนมใหม่ดินี่ได้พ่อาจารันแ,แล้วบอกจ้าบว่ขอบคุณข้าหน่อยไ,ไหมตัวเองแล้วตัว <c oughs> เองแลขอบคุณข้าค่ะ เออสอบค้ณค <łość> ่ามันจันอุ้ยเราไิวรีเรีดเนี่ยไงใหน้นี่มาตานหีูเน่โอ้น่าเล่นอีเจ่เจมปากวะนี่ปากว่าจันน่แเล่ดรูงามบ่ ไปเยี <volumes shake it> ่ยนมาไปเยี่ยนมายันห้ไเยี่ยนเยี่ยนห้แล้วหูเจอเยี่ยนไปเยี่ยนนักปลาลุงฟังกูเนาะไอบอคนักปลาลุงเอิญไปเยียนพูดนอไัายคลิปแูเจอทายคลิปเดสบายดีเด

นั่งนกนะเนเตมาเ้าแข่งนไงลยพอจันจักเบอรเกอบนจันยอดูเจ้มาที่มาที่มาตี่าที่ย้อดูพ่อจันกิฮอดูแล้วพ่ะลุงน้องเชบอกว่ามาตี้มาตี่ว่ะที่เออมามามาเวลากินฮอดมาี้มาตี้มาตี้ บอกดินนอนบอลพอจัดบอลมือเนี่ยลงไปนอนบอลพอจัดนอนพูดลงหมอนจุดเป็นแบ่บอกเปิดมาแล้วนอนพอจัดนะตอนนี้ก็ว่างๆดิ้นเมื่อนี้เมื่อนี้ว่างๆว่างๆก่อนเออมันิด่ัะรถติดล่างไว้ให้เด้ออย่างมันเออยังไม่ได้ดูเดี๋ยวไปอื้นมืออื่นสิเราสตาร์ตรถไปให้ถ่านเนาะ เอาไปใส่แามได้ไหอมันเทนมาเสร็จแล้วมึงเด็กป้าโอนได้ยเดี๋ยวแไปเชื่อขี้ออกไปเลยชนหะชนห้ามได้ี่น้องพระเจ้าแม่ยันมุนวะยูโอ้ยเป็นอยู่ได้น่ะเสร็จแล้วพาง้องเชื่อออกไปเที่ยวกันเด้อได้อยู่ได้หน่ะเธอถอยหน้าถอยหลังกันแล้วปะแม่แป้าเป้าวะมองกินได้ปะไปสิกินแป้า

นัมันนั่งบอกประจันได้ไหมเอาเอาเบอร์ซะก็เกือบดีนะเบอร์ซะนพบอเรีนใะเอมมีไฟฟเประจันเ้อเออเอมมีไฟเลรมเลยมีไฟแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยันไปขี้ไปนะเี่ยใส่ไปเยียนคู่ให้่มีไฟแป๊บแป๊ป๊แป๊วฮะ Mẹ mình... Mình mẹ Được rồi mẹ con cà hay bà mình xích thế Được rồi mẹ nè Ui dời anh vừa xếp lại nô làm rượu tương tâm 2 con cà Mẹ kêu đây Mẹ tốt kì rì rì rêu kìm xả? Hà mà Chơi xếp một xếp hết บอกาจริ้กินมายังกินมายังกินที่ต้มมีเ่้น่ะจรกินต้มมีประหยัดงบบ่อยู่หลายมื้อย่างมืออย่ได้เนาะมืออนอะไรเริ่มต้นปาตัดแกะมืมือม อันนั้นจากนี้ไปีเป็นอาทิตย์พุคนล้วผันจันว่าผันจันว่าคนเลิ่อนพาตัดเออพันจันคือชีวิตเลื่อนแด้น่อยเนาะคือชิชัวเปล่าอย่างวานะเออโทรศัพท์เกิดยังไม่ได้มีไผยโทรมาด้แต่เกิดคือไม่ได้โทรมาแจ้งมาอยังเนาะมาชีวิเลื่อนหาชิ้นหาเชยไม่ได้เลื่อนล็อกรอบนี่โดยเอาไปพาตัดนั่นเลยนะ ตาตาสิมามามาทำอะไรมาเห็นไหมกินกับเตื้องชาพรพ่อว่าพอดีวันจันทร์นะตรงวันเกิดพ่อจันทร์เลยเดี๋ยวชื่อเค้กแม่พี่เบอร์ดีเด้อแให้พี่เบอร์ดีด้วยเอเดี๋ยวได้กินเค้กกับพี่ฮะชอบกันแค่เนี่เดียเบอร์ดีพ่อจันทร์นะอืม นา่งบิ่งกันค่ไนนั่งบึ่งกันแท่ไแบบน้าไม่ใหน่อยภาแบบน่าแล้มันกินน้น้ากินน้ำเนี่ย้ากินหมางยังกินหมายังกินหมากเพ้าอไหมาไปเต็มก่อมึงหนาเจัมเขียวมีมาัน้อไนี่ยลูกกนนไม่ยังโยงกบไม่เีกอกไม่ม ไม่เลยมีไม่ได้ไทยเลยพ่อไทยยัองมือมีเลยไม่เลยยูไทยเนี่ยพ่อจานยูเซเว่นเลยเดวินยูเจเว่นนี่เดวินก่ออยากไปเซเว่นไปเจเว่อยากไปเซเว่นไปทำไมไปทำไมให้เราบุญก่อน บุญคือไงนี่ต่บุญอ่ะไหนเนาะบ้าน้านบ้น้าไหนคนแท้้อเน่ยไป,ปับนเรเน่นาไมให้ใก,ก้กัน้ิดไฟเรื่อยไดหมสักห้กขินอ่างนะบอกขินมะางาออ่างนะ <c ười> <c ười> บอเดบอให้เรา้อมหายไม่เนะี่ยชอมหายไม่ในเด้อค่ก็อย่างนรอยิ่เพิ่งแน่ลูกนะลูกกินหอดนะเชนก,กินะไรนี่พายกินข่าวก็มีบ่กินยังกินมีบอหรอกแป้วแป็ด่ะโอ้ยคันคอยกินมา กินบอขี้ปากดินกินบอพี่แซวขี้ปากดินให้หมูกินหมูกับหมูกินในขี้ปากวะพี่แซวขี้ปากให้หมูกินใช้ขยะอันนู้นมันเปื้อนนะพอจะนั่นก็บหมูกินในขี้ปากใหม่ยังไงนะหมักหมักลมกองเว้ยหมักงอหมากลายจังอืมแม่ไม่สิแกให้มะอย่าโคบแบบนั้นอย่าโคบแบบนั่นแม่แกให้มะโคบแดด โอเคพอกันล้วจิดเป็นรถเมือเด้อโอเคโอเคไปไปเดี๋ยวพาตาลาอาบน้ำก่อนบายบายบนอเด้อจิโทรหาใม่เด้อเจ้าเจ้าเดยจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุนขี้หอนคือการจุ๊บเดี๋ยวพากันนอนเก่นเถอะเด้อดูวดหรอก มาได้บ๊ายบายพยานนะเด้อบ๊ายบายแล้วละมื่อนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคอืมบ๊ายบายไปแล้วใช่พราพราพรากินลายแล้วไปไปอาบน้ำปะพ่อจันไปแล้ว น้องเราลาเด้กกินได้ป่ะไปเด้อดูเด้อ่ะไมนมน้ำน้ำไปใสชุดานังเฮียนเม่ไปซักไงไปนังเฮียนก็จังไปจังไซมือได้สไ่แปงเฮียนอ่ะช่วงนี้บ้านฮัปพิดเทอมจักเดือนไหนสามเดือนพุนว่า่นเปิดเทอม เอาเอาเอากิ่งไปเลยไปไปไปซะลาปลาลุงอ้าวน้ามนไหปะนอนได้บัมนี้ปะโทรหาประจัดเลยเก็บไว้เก็บไว้ลูพัชญยัดเข้าไปพกชงเอ้ยออกมาแม่มันฉิกัดกัดมุ้ยออกมาอืมไปลาปลาลุงมายอมเอายัดเก่านี่ก็ยอมบ่นีวะไปลาปลาลุงไป สบายดีป้าลุงสบายดีเจ็บเจือสบายดีจ้า <kaz> ต <divine> ๋หมดแล้วลินน่ะสบายดีเจ็บเจือนั่งหันหน้ามาได้กันยกมือสบายดีมาลองกองกินดูลองชิมดูหวานไหมทิ่มจะไม่ทิ่มมันยังไงล่ะมาชิมเลยอืมหวานแท้มาออันนี้คือเปลือกมันบวกกิน กินเนื้อมาทิ้มๆๆไปๆๆไปๆไปหาหน้ามาเฮ้ยไดสบายดีนมมือมองๆมอเข้าๆอี๋ไปอุ่มมดแต่เมื่งไงมีมดแต่เมื่งไงจะเห็นมายานบ่จแเอามาแ่มาเฮ็ดนมมือน้ำไหนไ่ม่มบาอังกินนะโมเมนภาษาอังกิษเฮ้ยได้คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน คิดกันภาษาอังกฤษไดนไหมขอบใจขอบใจภาษาเล่าขอบใจอ่ะขอบคุณค่ะนะภาษาไทยนั่นนะขอบคุณค่ะโมแมนภาษาไทยตัวนี้นะภาษาอังกฤษว่าไว้ได้ไหมก็อตั้งก็ต่าไหมั้เฮ้ยฉันประชื่อประจำเนาะจอเียอ้าวกินอนี่เอาเดียกกันนะ โอเคโอเคไปไป <thôi> ไปพาตดำหาอ่างน้ำนายเด้อปลลุงเด้อเนาะพากันเข้านอนก่อนแบบเนี้ยสองสามทุ่มเลยพบพอกันใหม่เด้อปลาลุงคลิปนี้แต่ดำลาเล้บสบายดีเด้อปลาลุงเด้อบ๊ายบายมือสกินเก่งเนาะจะได้ปากปูอ่ะปากปยฉันแล้ว เปแล้ไปหาหมยได้เหรอสักจุดได้หาไปหาหมกไปแล้วไปแล้ว